สวัสดีและยินดีต้อนรับพี่น้องชาวนักสะสม ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ กลับมาพบกันเป็นประจำเนาะกับช่องของป.ปลาเดี๋ยวคลิปนี้วิดีโอนี้ป.ปลาขออนุญาต เปิดกล่อง เปิดกล่องที่ เอฟ ซี ท่านหนึ่งส่งมาจาก แถวแถวลาดพร้าวท่านผู้ชมฮะแถวลาดพร้าวโอเคเนาะอ่ะเดี๋ยวเราเปิดกล่องกันเลยท่านผู้ชมฮะป.ปลาพูดคุยกันไปทักทายกันไปแล้วก็เปิดกล่องกันไปนะฮะ มาดูที่ว่าลาดพร้าวเขตลาดพร้าว เอฟ ซี เขตลาดพร้าวนั้นส่งเหรียญมาอะไรมาให้ป.ปลาเนาะอ่ะค่อนข้างจะเปิดกันนิดนึง อ่ะค่อนข้างจะเปิดยากกันนิดนึงท่านผู้ชม คือ ใครต้องการอยากจะขายเหรียญต้องการหาเหรียญขายท่านผู้ชมฮะก็ ติดตามช่องของป.ปลานะติดตามช่องของป.ปลาไว้กดติดตามอ่ะกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามไว้ท่านผู้ชมฮะโอเคเนาะอ่ะกล่องนี้รู้สึกว่าโอ้โหท่านผู้ชมฮะเป็นกล่องที่ใหญ่มากเลยท่านผู้ชมมีน้ำหนักเกือบสามกิโลกรัม เรามาดูซิว่าน้ำหนักสามกิโลกรัม มีเหรียญเด็ดไหมท่านผู้ชมฮะอ่ะ อย่าลืมนะท่านใดอ่าต้องการอยากจะขายเหรียญแอดไลน์เพิ่มเพื่อนท่านผู้ชมฮะเราขึ้นไลน์ไว้ทางหน้าจอเห็นไหมฮะขึ้นไลน์ไว้ละ P จุด พี เอ สามสามสาม อีกไลน์หนึ่งก็ พี เอ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้าสองสอง อย่าลืมนะท่านผู้ชมนะแอดไลน์เพิ่มเพื่อนแล้วก็ส่งรูปส่งรูปเหรียญมานะส่งรูปเหรียญมา ถ่ายรูปถ่ายรูปแบบชัดเจนนะส่งเหรียญมาให้ท่านผู้ชมฮะส่งให้น้องแอดมินนะมาประเมินราคากันเนาะ เหรียญบางเหรียญท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญที่เราใช้จ่ายอยู่ในระบบนี่แหละแต่มีราคาซื้อขายเกินหน้าเหรียญบางบางชนิดราคาบางปีพศเนี่ยมีราคาแพงนะ สวนกันกับบางครั้งเหรียญโบราณซึ่งเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาเป็นร้อยๆปีนะแต่ว่าบังเอิญนักสะสมเขาไม่นิยมเล่นหา อาจจะเป็นเหรียญที่พบเจอได้ง่ายบางครั้งก็อาจจะเหรียญโบราณนี่ไม่ทราบจำนวนการผลิตก็จริงท่านผู้ชมมาแต่วงการนักสะสมเนี่ยเขามองว่า เป็นเหรียญที่หาพบเจอได้ง่ายไงนะเขาก็เลยไม่นิยมท่านผู้ชมฮะเพราะว่า วงการนักสะสมนะท่านผู้ชมฮะเหรียญที่หาง่ายเขาจะไม่นิยมเล่นหาฉะนั้นก็บางเหรียญก็อาจจะไม่มีราคาเกินหน้าเหรียญไป ไปศึกษาด้วยนะท่านผู้ชมนะฮะบางคนบางท่านก็หลงว่าเป็นเหรียญโบราณเนี่ยผลิตออกมาเป็นร้อยปี รุ่นของปู่ปู่อะไรประมาณนั้นรุ่นของปู่ของปู่ของพ่อของแม่ของเราท่านผู้ชมฮะนะก็ปู่ก็เป็นคุณพ่อคุณคุณพ่อของคุณพ่ออีกครั้งหนึ่งเนาะ <laughs> แต่ นักสะสมเขาไม่นิยมเล่นหาเนาะอ่ะก็ไปแยกแยะกันให้เรียบร้อยก่อนนะฮะโอเคนะนี่คือเหรียญ อ่าเหรียญที่นักสะสมอ่าเขตลาดพร้าวส่งมาให้ท่านผู้ชมฮะก็ประมาณนี้ดูซิว่าเป็นเหรียญที่ได้อ่าคุยกับแอดมินเป็นที่เรียบร้อยอะไรแล้วหรือยังอ่าท่านผู้ชมฮะใบรายการเหรียญยาวลิบเลยเห็นไหมฮะท่านผู้ชมเนี่ยอ่ะเดี๋ยวป.ปลาสำรวจตรวจเสร็จซะก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวไปอ่าคุยกับแอดมินอีกครั้งหนึ่งอ่ะด้านหลังก็ ใส่หมายเลขบัญชีธนาคารมาด้วยถูกต้องแล้วครับพูดถึงหมายเลขบัญชีธนาคารนะเราส่งเหรียญมาเราสอดแนบมาเลยท่านผู้ชมฮะแนบเข้ามาเลยอ่ะโอเคนี่คือรายการเหรียญที่เขาส่งมาเดี๋ยวปาปาจะดูเพลินๆให้นะฮะว่าเป็นเหรียญที่ได้คุยกับน้องแอดมินไว้เรียบร้อยหรือยังบางเหรียญบางอย่างก็หากเราอารมณ์อร่วยกันได้เราก็จะจะอารมณ์อร่วยท่านผู้ชมฮะเนาะหากเป็นเหรียญที่ไม่ชำรุดทรุดโทรมจนเกินไปแล้วก็เป็นเหรียญที่ทางทางช่องของปาปานั้นประกาศรับซื้อไปอันนี้ก็อ่ะใส่ตลับมาเลยท่านผู้ชมฮะเนาะใส่ตลับมาเลยปาปาขอหยิบออกมาวางไว้ก่อนนะฮะนะ หือจุ๊บ ท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนเลยเนาะอันนี้เป็นเหรียญอ่าเป็นเหรียญ สิบบาทสองสีวาระธรรมดาท่านผู้ชมฮะอ่ะทางเราก็ตอนนี้ต้องคอยระวังด้วยท่านผู้ชมฮะนะสำหรับเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาแล้วเนี่ย อ่ะผ่านการใช้งานมาแล้วค่อนข้างจะแบ่งปันกันลำบากแล้วท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นเหรียญรู้สึกจะเป็นเหรียญยี่สิบบาทที่ระลึกเนาะอ่ะเหรียญยี่สิบบาทที่ระลึก นี่ก็อันนี้เหรียญ ห้าสิบท่านผู้ชมอันนี้ยี่สิบบาทวางไว้ก่อนอ่ะตรงนี้อืมอ๋อปะปนกันมาเลยท่านผู้ชมฮะไม่เป็นไรนะเดี๋ยวป้าปาดูให้ตรงนี้เลยจบเลยเนาะอ่ะ อันไหนยี่สิบบาทยี่สิบบาทป้าปาแยกให้ท่านผู้ชมฮะอันนี้เป็นเหรียญห้าสิบบาท นะห้าสิบบาทที่ระลึกเนาะอ่ะโอเคไหม หนึ่งเหรียญของพระราชินีพันปีหลวงตรงนี้ก็เป็นเหรียญห้าสิบบาทที่ลึกเช่นเดียวกันท่านผู้ชมฮะนะอ่ะ โอเคเนาะหนึ่งเหรียญเราได้มาสองเหรียญตรงนี้อ่ะตรงนี้ก็เป็นห้าสิบบาทที่ระลึกท่านผู้ชมฮะ อ่ะวางไว้ก่อนนะฮะอันนี้ ก็เป็นห้าสิบบาทที่ลึกปาปาจะไปเร็วนะเพียงแต่ปาปามาเปิดกล่องให้ดูเนาะให้รู้ว่าเออเหรียญบางเหรียญที่ปาปานั้นรับซื้อเป็นทางการก็มีหรืออาจจะไม่มีท่านผู้ชมฮะอันนี้ก็เป็นเหรียญอาวาระย่อยๆท่านผู้ชมฮะ สิบบาทที่ลึกวาระย่อยๆนะถ้าสภาพใหม่นี่ก็พอแบ่งปันได้ท่านผู้ชมฮะหากเป็นสภาพเก่านี้ก็ลำบากนิดนึงปัจจุบันวันนี้อ่ะเนี่ยสภาพถือว่าใช้ได้อยู่แต่ต้องเข้าใจนะฮะวาระย่อยๆเนี่ยราคาแทบจะไม่เกินหน้าเหรียญใครไม่ใครไม่เชื่อป่าป่าก็ลองไปติดต่อติดตามดูท่านผู้ชมทุกวันในช่อง YouTube ค่อนข้างจะมีให้เราได้สืบเสาะกันอย่างมากมายเนาะโอเคไหมอันนี้เป็นเหรียญยี่สิบบาทที่ระลึกอ่ะป่าป่าวางไว้ตรงนี้หากเป็นวาระย่อยๆ ป่าป่าก็จะบอกว่าวาระย่อยๆตรงนี้ท่านผู้ชมเป็นวาระย่อยๆนะสองเหรียญละ อันนี้ก็เป็นสิบบาท ท่านผู้ชมฮะสิบบาทที่ระลึกธรรมดาเนาะอ่ะสิบบาทที่ระลึกวางไว้ตรงนี้ อันนี้อ่ะสิบบาทที่ระลึกวาระ อันนี้อ่าอันนี้รู้สึกจะเป็นยี่สิบบาทใช่ไหมอ่ะยี่สิบบาทที่ระลึกวาระย่อยๆตรงนี้เป็นยี่สิบบาทกาญจนาภิเษกเนี่ยเดี๋ยวปาปาจะทำการรับซื้อแบบส่วนตัวนะเพราะผลิตออกมาเยอะมีหลายรายการท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวปาปาจะรับซื้อแบบเป็นส่วนตัวเดี๋ยวปาปาจะทำพูดรายละเอียดบอกรายละเอียดเลยว่าส่วนตัวคืออะไรท่านผู้ชมฮะอันนี้ยี่สิบบาทที่ระลึก อันนี้ยี่สิบบาทที่ระลึกวาระย่อยๆนะฮะยี่สิบบาทที่ระลึกนั้นมีวาระเด็ดๆอยู่ประมาณไม่กี่วาระเองอ่ะอันนี้ก็ยี่สิบบาทที่ระลึก อ่ะบางคนเขาชอบนะเขาชอบด้วยใจเขาสะสมเขาจะใส่ตลับของเขาไว้อย่างดีเลยท่านผู้ชมอ่ะอันนี้เป็นว่ายี่สิบบาทที่ระลึกอันนี้เป็นสิบบาทที่ระลึกท่านผู้ชมฮะอ่ะเราตรวจสอบตรงนี้แล้วเนาะเราวางไว้ตรงนี้ก่อนนะมีอ่าสิบบาทที่ระลึก ที่ส่งมาตรงนี้นะฮะแล้วก็ยี่สิบบาทที่ระลึกอ่ะแล้วก็มาห้าสิบบาทที่ระลึกก็เป็นวาระย่อยๆท่านผู้ชมฮะไม่ใช่วาระเด็ดอะไรเนาะสำหรับอ่ายี่สิบบาทที่ระลึกต่อมาท่านผู้ชมฮะอันนี้จะเป็น อ่าเดี๋ยวปาวางนอกนี้ก่อนเนาะเต็มอ่ะค่อนข้างจะเต็มหน้าจอทีวีท่านผู้ชมฮะ อ่ะอันนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งท่านผู้ชมฮะนี่คืออะไรเอ่ยเนาะเราจะถ่ายทอดกันไปเท่าที่เราจะอ่ามีเวลาท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมอ๋อรัดรัดยางมาอ่ะเดี๋ยวแป๊บปอปาจะเปิดยากนิดนึงมือปอปานั้นใส่ถุงมือไงท่านผู้ชมน่าจะแกะอืมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะแป๊บหนึ่งเนาะ อ่ะ <laughs> จะแกะยากนิดนึงท่านผู้ชมปอปาใส่ถุงมืออ่ะเดี๋ยวปอปาเทแล้วบอกไปเลยเนาะอ่ะอันนี้เป็นอ่าเหรียญ ตรงนี้ก็รู้สึกว่าเดี๋ยวปอปาคงจะต้องคัดแยกให้ท่านผู้ชมฮะเนาะก็เป็นทั้ง <laughs> นี่ท่านผู้ชมฮะนะเป็นเหรียญห้าบาทที่ระลึกดีนะปอปาใส่ถุงมือเพราะเหรียญก็เป็นเหรียญใหม่มาท่านผู้ชมฮะถือว่าเหรียญใหม่เลยแหละระดับนี้นะไม่ได้ผ่านการใช้งานเดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวว่ากันใหม่เนาะอันนี้ก็เป็นห้าบาทห้าบาทที่ระลึกท่านผู้ชมฮะอ่ะอันนี้ก็เป็นห้าบาทคุดเฉียงห้าบาทที่ระลึกเนี่ยท่านผู้ชมฮะ ห้าบาทที่ระลึกนะที่ เอฟ ซี ท่านนี้ส่งมาเนาะอ่ะเดี๋ยวเราปอปาไปคัดแยกให้นะโอเคนะฮะ นี่คือเหรียญห้าบาทที่ระลึกท่านผู้ชมฮะอ่ะปอปาวางไว้ตรงนี้เนาะวางไว้ตรงนี้วางไว้เต็มหน้าจอไหมเห็นไหมท่านผู้ชมเห็นเนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวปอปาดูเหรียญขนาด ขนาดใหญ่กันก่อนเนาะดูเหรียญขนาดใหญ่กันก่อน บางคนบางท่านเนี่ยท่านผู้ชมฮะเขาเป็นนักสะสมจริงๆเขาชอบมาตั้งแต่หลายสิบปีใช่ไหมฮะเขาก็จะเก็บไว้ตั้งแต่รุ่นแรกๆเนี่ยเขาจะได้เก็บเหรียญใหม่ไว้ได้ไงท่านผู้ชมอย่างปัจจุบันเนี่ยบางคนก็ส่งเหรียญวาระย่อยๆความว่าบางครั้งก็อาจจะไม่ได้เป็นนักสะสมมาก่อนไงนะเขาก็ส่งส่งเหรียญสภาพเก่าๆมานะ บังเอิญท่านผู้ชมว่าทำไมทำไมทางช่องเราก็ถึงแบบช่องก็ช่องเขาถึงไม่ค่อยเช่าจะรับซื้อเหรียญเก่าๆเพราะว่าเขาส่งต่อลำบากนักสะสมเขาไม่นิยมเล่นหาไงท่านผู้ชมแป๊บนึงนะฮะ อ่ะเมื่อกี้ดูเหรียญห้าบาทกันไปแล้วตรงนี้จะเป็น อันนี้เป็นเหรียญสิบ จะมีสิบบาทท่านผู้ชมฮะมีสิบบาทที่ลึกก็ปะปนมากับยี่สิบบาทเนี่ยเนาะอ่ะเห็นไหมฮะเป็นสภาพไม่ผ่านการใช้งานอ่ะมีทั้งสิบบาทยี่สิบบาทเดี๋ยวปาปาดูให้เนาะอ่ะเดี๋ยวเนี่ยท่านผู้ชมนะโอเคไหมเฮ้ยนักสะสมท่านนี้เขาส่งมาแบบ คือง่ายๆเลยว่า <laughs> ก็ดีท่านผู้ชมฮะนะเขาไม่ได้ซีเรียสอะไรเดี๋ยวปอปาดูให้เนาะก็เป็นขอให้เป็นรายการที่ทางช่องเราพอรับได้เรารับได้หมดเลยท่านผู้ชมฮะเราจะรับให้ทั้งหมดเลยนะเพราะว่าก็ถือว่าเป็นคนง่ายนะที่ที่ที่ส่งเหรียญมาปอปาว่าคงจะไม่ได้ไม่ได้ถ่ายรูปมาทั้งหมดเนี่ยท่านเนี่ยน้องเอมิลก็คือแจ้งไว้เออะไรประมาณนั้นแต่ก็ไม่เป็นไรถ้าเป็นเหรียญที่ปอปารับซื้อทั้งหมดเนาะปอปาช่วยได้ปอปาก็จะช่วยไปอ่าเดี๋ยวเราจะแกะแกะกันก่อนท่านผู้ชมนะเดี๋ยวแกะกันก่อนฮึดอ่ะฉีกขาดเลยท่านผู้ชม จำไหมฉีกขาดเลยอ่ะโอเคเนาะ มาเรามาดูรายการนี้ต่อคืออะไรท่านผู้ชมฮะพืด อืมก็จะมีทั้งสิบบาทที่ระลึกท่านผู้ชมฮะสิบบาทที่ระลึกแล้วก็มีห้าบาทที่ระลึกร่วมด้วยงั้นเดี๋ยวปอปาปอปาทำอย่างนี้ให้ดูเลยเนาะเพราะเรายังหลายรายการอ่ะจะได้รู้ว่าปอปารับซื้อเหรียญแบบไหนก็ตรงนี้รับซื้อกันทั้งหมดเลยนะปัจจุบันวันนี้ท่านผู้ชมฮะรับซื้อกันทั้งหมดนะเนี่ยนะแต่ต้องแยกแยะให้ออกว่าเป็นวาระย่อยๆด้วยอะไรด้วยเนี่ยท่านผู้ชมฮะอันนี้เป็นรู้สึกจะเป็นเหรียญสิบบาทกับยี่สิบบาทที่ระลึกปะปนกันมาเนาะ อ่ะก็มีสิบบาทนะยี่สิบบาทด้วยเห็นไหมฮะอ่ะวาระย่อยๆท่านผู้ชมฮะแล้วก็มีเหรียญสิบบาทด้วยอ่ะ โอเคฮะท่านผู้ชมตรงเนี้ย อ่ะปอปาจะย้ำว่านี่ครับปอปารับซื้อทั้งหมดแต่ต้องขอสภาพด้วยนะฮะขอสภาพด้วยเพราะว่าตัวปอปาเองช่องปอปาเองไม่ได้ยากนะท่านผู้ชมแต่จะยากตรงไหนยากตรงที่ เหรียญถ้าหากว่าปอปาแบ่งปันออกไม่ได้นักสะสมเขาไม่นิยมเล่นหานะก็จะมีปัญหาเล็กน้อยเราจึงต้องขอสภาพฉะนั้น ก็รักษาสภาพผิวเหรียญไว้ให้ดีนะอันไหนที่ไม่ดีนะไม่เชื่อเดี๋ยวลองดูนะต่อไปนะจะไปติดตามช่องต่างๆดูถ้าเหรียญไม่สวยเนี่ยเขาถ่ายทำวิดีโอเขาจะคัดแยกออกเลยนะท่านผู้ชมนะปอปาไม่ใช่เรื่องมากนะไม่ว่าช่องไหนๆท่านผู้ชมมาเหรียญที่เขาส่งต่อไม่ได้สภาพผุพังกร่อนสนิมจับเขารับส่งรับแล้วส่งต่อไม่ได้เขาก็ไม่รับนะแต่ทางอย่างเหรียญเจ้าเนี่ย อ่ะอันนี้เห็นไหมฮะเป็นเหรียญที่ผลิตมาหลายปีก็จริงแต่สภาพเหรียญเขาก็ยังโอเคอยู่เห็นไหมเนี่ยนะแต่เดี๋ยวปอปาก็ไปตรวจสอบให้น้องตรวจสอบครั้งหนึ่งว่าเป็นเหรียญที่มีสนิมจับเกินไปไหมถ้าไม่เกินไปปอปาก็ไม่เอาออกท่านผู้ชมปอปาก็จะช่วยนะโอเคเนาะอ่ะปอปาวางไว้ ปอปาวางไว้นี่คือเหรียญอ่าหนึ่งบาทหลังวัดพระแก้วกันท่านผู้ชมนึกออกไหมฮะหนึ่งบาทหลังวัดพระแก้วพระเศียรใหญ่เดี๋ยวจะทำพระเศียรเล็กอีกท่านผู้ชมฮะบอกเดี๋ยวจะทำพระเศียรเล็กราคาสูงฮะอันนี้ราคาหลักหลักไม่เกินหน้าเหรียญท่านผู้ชมฮะหลักหน่วยหลักบาทนะราคาซื้อขายกันเนี่ยพระเศียรใหญ่แล้วจะมีพระเศียรเล็กท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวว่าปาทำราคาให้ดูนะเดี๋ยวว่าปาทำราคาให้ดูอันนี้เป็นอ่าท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญหนึ่งบาทขนาดใหญ่ของรัชกาลที่เก้าเนี่ยตราแผ่นดิน นึกออกไหมฮะ อ่ะคนรุ่นหลังๆเนี่ยจะจะพอรู้จักเนาะยิ่งรุ่นคุณลุงคุณป้าคุณปู่น่าจะรู้จักคุณตาคุณยายเนี่ยเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินปีศูนย์ห้าเหรียญของรัชกาลที่เก้าด้านหน้าท่านผู้ชมฮะด้านหลังนั้นเป็นตราประจำพระองค์ของรัชกาลที่ห้าเนี่ยนะใครมีส่งมานะฮะรายการตรงนี้เอาพูดกันหลักๆเลยรับซื้อที่วางมาเนี่ยรับซื้อทั้งหมดแล้วนะฮะอ่ะรับซื้อทั้งหมดเนาะอ่ารับซื้อทั้งหมดตรงนี้เรามาดูอะไรกันต่อท่านผู้ชมฮะ อ่ะดูตรงนี้กันต่อก่อนเนาะ พืช ผ่านไปกี่นาทีแล้วท่านผู้ชมอะโอเคเนาะ อ้าวอันนี้ก็เป็นเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินท่านผู้ชมนะเพียงแต่เจ้าของเดิมเจ้าของเขาเนี่ยไม่ได้แยกอะไรมานึกออกไหมฮะแต่ก็ไม่เป็นไรนะอ่ะเพราะเขาทำมาเรียบร้อยมากเลยนักสะสมตัวนี้ทำเหรียญมาเรียบร้อยมากเลยนะเอออ่ะดีดีดีท่านผู้ชมฮะอันนี้เป็นหนึ่งบาทเรือหงส์ อ่ะหนึ่งบาทเรือหงส์เนี่ยอ่ะท่านผู้ชมฮะสภาพสวยๆเก่าผ่านการใช้งานก็จริงเนี่ยเห็นไหมผ่านการใช้งานนึกออกไหมฮะแต่สภาพเหรียญเขาสวยใกล้เคียงกันนะ ใกล้เคียงกันบางเหรียญก็อาจจะมีร่องรอยกันบ้างแต่ถ้าไม่เยอะจนเกินไปทางเราก็รับได้โอเคไหมฮะอ่ะปอปาวางไว้ตรงนี้ มีทั้งหนึ่งบาทเรือหงส์หนึ่งบาทหลังวัดท่านผู้ชมฮะวันนี้ มามาเรามาดูกันยาวเลยท่านผู้ชมฮะนะที่ดูยาวนะป่าจะรีบเลยเห็นไหมป่าจะรีบบอกว่าเหรียญนี้ช่วยรับได้เหรียญนี้รับแบบมาเข้ามาประมาณนั้นท่านผู้ชมฮะอ่ะอันนี้ก็เป็นเหรียญหนึ่งบาทเรือหงส์เนี่ยท่านผู้ชมฮะด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสภาพผ่านการใช้งานนะฮะปอปาย้ำนะฮะเหรียญในสภาพผ่านการใช้งานเนาะอ่ะโอเคไหมฮะ ตรงนี้วางไว้ต่อมาท่านผู้ชมนะ โอเคอันนี้ก็เป็นเหรียญหนึ่งบาทเรือหงส์เช่นเดียวกันสภาพผ่านการใช้งานท่านผู้ชมฮะนะดูง่ายๆดูไม่ยากเนาะอ่ะหนึ่งบาทเรือหงส์หนึ่งบาท ตราแผ่นดินแล้วก็หนึ่งบาทหลังวัดพระแก้วท่านผู้ชมครับเป็นเหรียญสภาพผ่านการใช้งานโอเคไหมฮะตรงนี้อ่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวป้าปาตรวจสอบตรวจสอบให้นะฮะเนาะอ่ะเดี๋ยวป้าปาตรวจสอบเลยดีกว่า เหรียญรุ่นนี้ที่ใครๆหลายๆคนทราบมาว่ามีการปลอมแปลงขึ้นมาเยอะไงท่านผู้ชมตั้งแต่ดึกดึกดำบรรพ์แล้วแหละอ่ะป้าปาตรวจสอบให้ใช่ก็ใช่ถ้าเป็นเหรียญแท้ป้าปาบอกเหรียญแท้เลยนะฮะถ้าปลอมก็บอกปลอมกันตรงนี้เลยเนาะเราได้รับมาจำนวนตอนนี้สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสองเหรียญอ่ะสิบสองเหรียญเรามาดูกันท่านผู้ชมฮะอ่ะสภาพเหรียญ ก็โอเคอยู่อ่ะเดี๋ยวป้าตรวจสอบก็ป้าขอกล้องแนบสายตานะเพื่อความรวดเร็วนะฮะ อ่ะแท้ แท้ถ้าแท้ป้าปาบอกแท้เลยนะฮะ แท้ ป้าปาขอไปเร็วเลยนะฮะ อ่ะแท้ แท้อ้าวท่านผู้ชมฮะแท้ แป๊บหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมนะ แล้วก็แท้ท่านผู้ชมฮะเหรียญแท้ฮะ เหรียญนี้อันนี้ปลอมฮะชัดเจนนะฮะ ปลอมหนึ่งเหรียญละ ปลอมสองเหรียญท่านผู้ชมฮะ ปลอมสามเหรียญฮะ อ้าวอันนี้แท้ อันนี้แท้ แล้วก็มาสิ้นสุดที่เหรียญแท้ท่านผู้ชมฮะสรุปแล้วเราไล่เหรียญแท้มาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าเหรียญท่านผู้ชมฮะเสียดายมากเลยสามเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ถูกปลอมแปลงมาท่านผู้ชมฮะปลอมแรกๆก็ไม่ค่อยจะเหมือนจะคล้ายเท่าไหร่นะน่าจะมีก๊อกสองก๊อกสามในการปลอมแปลงท่านผู้ชมฮะพอมาปลอมรุ่นหลังๆเนี่ยเขาก็พัฒนาฝีมือนะใกล้เคียงกับของแท้โอเคเนาะอ่ะจบตรงนี้ อ่ะต่อมาท่านผู้ชมฮะเรามาดู ดูกันรายการต่อไปท่านผู้ชมฮะ อันนี้เป็น <laughs> เป็นเหรียญอ่าท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญหนึ่งบาทเสด็จนิวัฒน์พระนครสามรอบท่านผู้ชมฮะหนึ่งบาทสามรอบก็มีเสด็จนิวัฒน์พระนครก็มีแล้วนี่เป็นหนึ่งบาทครุฑท่านผู้ชมฮะครุฑอ่าอันนี้เป็นยี่สิบห้าปี องค์การอนามัยโลกอ่ะตรงนี้ก็มีเหรียญครุฑด้วยก็ปะปนกันมาท่านผู้ชมฮะนะก็มีเหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยด้วยโดยร่วมกันมาท่านผู้ชมฮะโอเคเนาะเนี่ยตรงเนี้ยคามือนี่รับซื้อทั้งหมดฮะเป็นหนึ่งบาทที่ระลึกแล้วก็หนึ่งบาทอ่าหนึ่งบาทพญาครุฑท่านผู้ชมฮะนี่ก็รับซื้อนะโอเคเนาะเนี่ยท่านผู้ชมรายการนี้ใครดูแล้วคุ้มอย่าเลื่อนคลิปหนีนะเห็นป้าปาเปิดกล่องไม่อยากดูอย่าเลื่อนคลิปหนีนะตรงเนี้ยดีกว่าเราจะไปดูรายการเดียว นะอันนี้เราเห็นหลายๆรายการเลยนะ อันนี้เป็นหนึ่งบาทเรือหงส์อ่าเหรียญโทษทีเหรียญห้าบาทเรือหงส์ท่านผู้ชมฮะปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเนี่ยท่านผู้ชมนะ สภาพสภาพผ่านการใช้งานนะโอเคไหมอ่าสภาพผ่านการใช้งานเนาะอ่าก็บางเหรียญก็ขอบค่อนข้างจะบินก็มีเหมือนกันแต่ก็ถือว่าไม่เยอะท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวว่ากันใหม่เนาะอ่ะ ต่อมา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 ท่านผู้ชมฮะ ต่อมาเนาะมาเรามาดูอันนี้คืออะไรเอ่ยอ๋ออันนี้เป็นเหรียญสองบาทที่ระลึกท่านผู้ชมฮะอ่ะสองบาทที่ระลึกสภาพก็ถือว่าเป็น พูดก็ไม่ผ่านการใช้งานนะท่านผู้ชมนะดูง่ายๆพูดกันง่ายๆเลยนะเขาจะมีน้ำเงาจับอยู่แตกต่างจากอ่าเหรียญหนึ่งบาทเนี้ยท่านผู้ชมดูง่ายนี่ผ่านการใช้งานเนี่ยนะคือจะเปรียบเทียบไปดูนะเนี่ยหนึ่งบาทอันนี้หนึ่งบาทเรือหงปียี่สิบผ่านการใช้งานนะสภาพเขาก็จะออกสีซีดแบบนี้ถ้าของใหม่เนี่ยยังไงเขาก็เป็นธรรมชาติใหม่นึกออกไหมฮะอ่าเนาะนี่ปะปาเปรียบเทียบให้ดูนะฮะอ่ะอันนี้เป็นสองบาทสองบาทที่ระลึกท่านผู้ชมฮะวาระต่างๆเนาะอ่ะโอเคนะฮะ สองบาทที่ระลึกเนี่ยราคาเขาไม่สูงนะท่านผู้ชมนะเหรียญเด็ดในชุดราคาก็ยังไม่สูงอันนี้อะไรเอ่ยอันนี้ก็เป็นเหรียญ เหรียญสองบาทที่ระลึกเช่นเดียวกันใช่ไหมอ่ะปะปาไปเร็วเนาะอ่ะท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญสองบาทที่ระลึกอ่ะเป็นวาระต่างๆวาระย่อยวาระร่วมท่านผู้ชมฮะนะโอเคเนาะอ่ายังไงเดี๋ยวเข้าไปคุยกันใหม่ปอปาจะไปเร็วผ่านมาหลายนาทีละผ่านมาหลายนาทีปอปาเกรงว่าแอปความสามารถแอปเขาจะจบไงท่านผู้ชมนะปอปาไม่ได้พัฒนาเกี่ยวกับอะไรเลยนะทำไปเลยบางทีแอปก็ตัดก็มีนะอ่ะอันนี้เป็น อ่ะอันนี้เป็นเหรียญหนึ่งบาทเรือหงส์ท่านผู้ชมฮะนะ รู้สึกว่าถ้าดูกันจริงๆแล้วนั้นผ่านการ ผ่านการใช้งานทั้งหมดเลยนะท่านผู้ชมนะผ่านการใช้งานทั้งหมดอันนี้ก็ผ่านการใช้งานนะฮะที่ปาปาทำให้ดูเนี่ยปาปาอยากให้รู้ว่าให้นักสะสมนะ นักสะสมเราเหรียญผ่านการใช้งานดูยังไงไม่ผ่านการใช้งานดูยังไงอ่ะสรุปแล้วภาพรวมก็เป็นเหรียญนี้จะดูจะดูเป็นเก่าเก็บอยู่เหรียญเดียวนะหลังจากนั้นก็ผ่านการใช้งานทั้งหมดนะฮะอันนี้ดูสภาพเก่าเก็บอยู่เหรียญเดียวเนาะอ่ะอันนี้ผ่านการใช้งานนะ นี่คือรายการเหรียญท่านผู้ชมฮะเนี่ยอันนี้อ่ะที่แยกๆมาคนละชุดนะท่านผู้ชมฮะแต่ว่าเป็นเหรียญผ่านการใช้งานทั้งหมดนะฮะพอปาให้ดูแล้วเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานเนี่ยน้ำเงาเขาจะจับแบบไหนอะไรยังไงฉะนั้นเวลาไปจับเหรียญมาเพื่อจะมาต่อช่องของปาปาก็ไปดูสภาพเหรียญให้ดีด้วยนะฮะแยกแยะสภาพเหรียญคือไม่ใช่นักสะสมท่านนี้นะปาปาจะบอกทุกคนทุกท่านแหละที่ดูดูคลิปวิดีโออยู่โอเคเนาะอ่ะเดี๋ยวปาปาวางไว้ชื่อ อ่ะเดี๋ยวปาปาให้แอดมินไปแยกให้เพราะเหรียญนี้ถูกสะสมมาด้วยกันจะเป็นเหรียญ อ่าห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทที่เขารวมกันมาโอเคเนาะอ่ะ นี่คือรายการเหรียญที่ช่องของปาปานั้น นำมารีวิวเผยแพร่เปิดกล่องรับเหรียญรับซื้อเหรียญจาก เอฟ ซี ท่านหนึ่งจากลาดพร้าวอ่ะเราทำคลิปวิดีโอจบละ เหรียญตรงนี้ท่านผู้ชมฮะถ้าเป็นหลักๆเลยก็รับซื้อกันค่อนข้างจะทั้งหมดเลยนะฮะนะ แม้กระทั่งเหรียญหนึ่งบาทเรือหงส์กับหนึ่งบาทหลังวัดหนึ่งบาทตราแผ่นดินซึ่งพบเจอได้ง่ายทางเราก็ยังรับซื้อนะท่านผู้ชมฮะยังพอมีแต่ปอปาบอกไว้ก่อนนะใครจะส่งมาเป็นร้อยสองร้อยเหรียญนะเหรียญตรงเนี้ยนะ ปอปาขอคัดแยกนะฮะต่อไปถ้าใช่ก็ใช่เหรียญไหนผุพังปอปาแยกออกก็ไม่ซื้อนะฮะเพราะว่าเวลาถ่ายรูปมาเนี่ยบางคนบางท่านก็อาจจะบอกว่ามีอยู่อย่างละ สิบยี่สิบ เหรียญแต่ว่าไม่ได้ถ่ายรูปมาทั้งหมดขอถ่ายรูปแค่รูปเดียวอะไรแบบนี้นะบางทีส่วนที่เหลือเนี่ยอาจจะเป็นเหรียญที่สภาพแย่ อะไรประมาณนั้นเราบอกว่าต่อไปเราจะขอคัดแยกออกนะเหรียญที่ไม่ดีเราจะคัดแยกออกแล้วเราก็จะถ้าอยากได้คืนเราจะส่งคืนให้นะเพราะต่อไปปอปาอาจจะต้องทำการเหมือนกับช่องอื่นๆถ้าไม่ดีเขาก็บอกว่าไม่เอาไม่เอาไม่เอาท่านผู้ชมมาเป็นเรื่องธรรมดาเนาะอ่ะอันนี้บอกกล่าวกันไว้เฉยๆนะอ่ะคลิปนี้ก็ค่อนข้างจะเนื้อเหรียญสมบูรณ์นะท่านผู้ชมนะก็มีเหรียญคุดปลอมเหรียญคุดเก้าเหรียญปลอมอยู่สามเหรียญนะอันนี้ปอปาทำเป็นหลักฐานยืนยันไว้นะ แล้วก็เหรียญหนึ่งบาทหลังวัดก็เป็นเหรียญผ่านการใช้งานทั้งหมดนะฮะโอเคเนาะอ่ะหนึ่งบาทหลังวัดผ่านการใช้งานทั้งหมด หนึ่งบาทตราแผ่นดินก็ผ่านการใช้งานทั้งหมดอันนี้ป้าปาจะ พูดให้ฟังเกี่ยวกับเหรียญตรงนี้แล้วก็เหรียญหนึ่งบาทเรือหงส์ก็ผ่านการใช้งานทั้งหมดนะฮะอ่ะ จะมีเหรียญสภาพดูดีอยู่เหรียญหนึ่งท่านผู้ชมมาเป็นเหรียญเก่าเก็บเหรียญเดียวโอเคเนาะแต่เรารับซื้อนะฮะเราช่วยรับซื้อโอเคไหมใครที่มีอ่ะแล้วก็เหรียญต่างๆตรงนี้ป้าปารับซื้อทั้งหมดเลยยี่สิบบาทสิบบาทหนึ่งบาทห้าบาท ห้าสิบ บาทที่ระลึกที่ส่งมานี้ปอปารับซื้อช่วยทั้งหมดเลย ราคาขึ้นอยู่กับความนิยมของวาระนั้น แล้วก็สภาพผิวของเหรียญ <coughs> โอเคท่านผู้ชมคลิปนี้จบเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมโอ้โหคลิปยาวเหยียดเดี๋ยวนี้เพราะเหรียญอ่าค่อนข้างจะหลายรายการอ่ะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่ขอบคุณสำหรับเจ้าของเหรียญขอบคุณการติดตามรับชม เอฟ ซี ทุกทุกท่านปีนี้วันนี้ผมปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ